กลับเข้ามาพบกับรายการวินเทจ Hit Song กันต่อนะครับ
ซึ่งถ้าเราดูจากขนาดของอาร์คแล้วเนี่ยในมุมมองวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ได้นำข้อมูลไปวิเคราะห์ว่าอาร์คเนี่ยจะรับน้ำหนักได้มาก พอบรรจุสัตว์และอาหารของพวกมันทั้งหมดในระหว่างที่รอนแรมนานนับครึ่งปีได้หรือไม่ ตรงนี้เนี่ยดร.นำชัยชีว วิวันผู้เขียนหนังสืออยากชวนเธอไปอำผีนะยกข้อมูลการวิเคราะห์ของดร.แม็กซ์เยา ที่ได้คำนวณพื้นที่ในอาร์คว่ามีความจุเท่ากับรถ ขนส่งขนาดมาตรฐานเนี่ยประมาณ552คัน หรือตู้ขนส่งของรถไฟเนี่ย65ตู้ราว8คัน ต่อมามีเว็บไซต์หนึ่งนะครับ อ้างการคำนวณของจอห์นเลนิส นะฮะที่อ้างจากตัวเลขของดร.แม็กซ์เยาเนี่ยนะครับ อีกทีว่าอาร์คลอยอยู่ราวครึ่งหนึ่งของความสูง น่าจะแทนปริมาณน้ำทะเลราวๆ 76,000 ลูกบาศก์ฟุตเท่ากับ 2,152 ลูกบาศก์เมตร หากความหนาแน่นของน้ำหลังจากฝนตกต่อเนื่อง 6-7 เดือนยังคงหนาแน่นใกล้เคียงกับน้ำในทะเลอาร์คก็น่าจะมีการรับน้ำหนัก บรรทุกได้ไม่เกิน 2,430 ตันซึ่งหากน้ำ หนักไม้จากตัวเรือและก็อาหารทั้งหมด แล้วเนี่ยอาร์คมีแนวโน้มเหลือน้ำหนักบรรทุกประมาณ 1,600 ถึง 2,000 ตัน ตัวเลขนี้เนี่ยถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับไททานิกที่มีระวางประมาณ 52,310 ตัน นะอันนี้เขาก็เอา หลักของวิทยาศาสตร์นะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าถ้ามีเรืออาร์คเนี่ยเรือโนอาห์จริงๆเนี่ยนะฮะ มันจะบรรทุกสามารถบรรทุก คนแล้วก็สัตว์อย่างละคู่แล้วก็อาหารนะได้หรือไม่อย่างไร
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ